สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาแนะนำวิธีการปลูกโหระพาค่ะ ซึ่งโหระพาจะมีประโยชน์ดีๆมากมายนะคะ ประโยชน์ของโหระพาเนี่ยมีเบต้าแคโรทีนสูง จึงช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ ลดคราบพลัคและลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยให้เจริญอาหารมากขึ้นสำหรับคนที่เบื่ออาหารนะคะ เพิ่มปริมาณน้ำนมให้กับมารดาที่ให้นมบุตร ขับลม ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้อง แก้อาการปวดประจำเดือนมาไม่ปกติ ต่อต้านการอักเสบค่ะ และกลิ่นของใบโหระพาเนี่ยจะดับคาวได้ดีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะอาหารทะเล เวลาเราจะนึ่งอาหารทะเลอย่างเช่น นึ่งปู นึ่งกุ้ง ปลาหมึก หอยเนี่ย เราจะนิยมใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ กลิ่นจะหอมดับกลิ่นคาวได้ดีมาก และใบโหระพายังใช้เป็นเครื่องเคียงในการปรุงอาหารด้วยอย่างเช่น ผัดฟักทองใส่ไข่แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ จะอร่อยแล้วหอมมาก ผัดหน่อไม้สดใส่อาหารทะเลใส่ปลาหมึกแล้วก็ใส่ใบโหระพาสุดยอดเลยค่ะ และเวลาแกงกะทินะคะ อย่างเช่นแกงกะทิไก่ใส่มะเขือ แกงกะทิหมู แกงกะทิเนื้อวัว แกงกะทิเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ อาหารไทยเนี่ยจะโรยใบโหระพา ซึ่งเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ไปตัดกับความมันของกะทิ หมายถึงว่าไปลดไขมันในเลือดด้วย ทั้งหอมทั้งอร่อยและเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่สืบทอดกันมาแต่โบราณโบราณค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะปลูกโหระพาไว้ประจำบ้านอย่าให้ขาดแม้แต่วันเดียวนะคะ ถ้าเราปลูกแล้วลำต้นเริ่มแก่ เราก็ต้องปลูกชดเชย ลำต้นเริ่มโทรมเราก็ต้องปลูกชดเชยค่ะ ถึงแม้ว่าโหระพาจะมีอายุเยอะอย่างต้นนี้นะคะ มีอายุเกือบหนึ่งปีแล้ว เราก็สามารถประคับประคองให้โหระพาอายุยืน แล้วก็แตกยอดแตกใบมาให้เราเก็บกินตลอดด้วยการตัดดอกของโหระพาออกนะคะ ดอกของโหระพาถ้าเป็นดอกอ่อนๆแบบนี้อย่าทิ้งนะคะ ตัดแล้วไปปรุงอาหารอร่อยมากยิ่งหอมค่ะ หอมมากเลย ถ้าเป็นยอดแล้วใบติดกระดอกเนี่ยจะมีกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าโหระพามีอายุแก่จัดแล้วกลิ่นจะหอมมากเลยค่ะ เนี่ยโดยเฉพาะยอดโหระพานะคะ ใบโหระพาที่ลำต้นแก่ๆแบบเนี้ยกลิ่นจะหอมมากเลยนะคะ เราก็สามารถตัดยอดตัดดอกเขาออกแล้วให้เขาแตกใบออกมาใหม่ ให้เรากินตลอดโหระพากลุ่มนี้นะคะ มีอายุเป็นปีแล้วค่ะ ค่ะ แม่มะลิซ้อนก็จะแนะนำวิธีการปลูกโหระพานะคะ ขั้นแรกเราต้องมีเมล็ดพันธุ์ก่อน จะปลูกด้วยการเพาะเมล็ดค่ะ เมล็ดพันธุ์นี้นะคะ ซองละสิบบาทค่ะ ราคาไม่แพง ผสมดินเพาะต้นกล้านะคะ ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหมักหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วก็ล้างน้ำออกให้สะอาดนะคะ สองถึงสาม ครั้งหนึ่งส่วนค่ะ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วนค่ะ ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ ก็ผสมดินลงไปเลยค่ะ เทน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปพอชุ่มอย่าให้แฉะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ก็นำไปใช้ได้ ก็มาเพาะเมล็ดได้เลยค่ะ นี่ดินผสมแล้วนะคะ เพาะลงไปนะคะ ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า เมล็ด เพราะว่าจะเพาะลงกระถางนี้แล้วก็ไม่ย้ายกระถางนะคะ จะปลูกในนี้เลย เพาะแล้วก็ให้เขาโตในกระถางหกนิ้วเลยค่ะ นี่เป็นกระถางหกนิ้วนะคะ กระถางหกนิ้ว เมล็ดโหระพาก็งอกแล้วก็เติบโตในกระถางนี้ได้เลยนะคะ โรยลงไปแล้วก็เกลี่ย นำดินมาโรยนะคะ บางๆ ไม่ต้องโรยหนานะคะ รดน้ำค่ะ รดน้ำทุกวันแล้วก็วางไว้ที่ร่มลำไรนะคะ แล้วก็เฝ้ารอจนกว่าโหระพาจะงอกนะคะ ไม่เกินสิบวันนะคะ เมล็ดโหระพาก็งอกแล้วค่ะเมล็ดโหระพางอกแล้วค่ะ งอกประมาณ ห้าถึงหก ต้นนะคะ โหระพาเป็นผักที่ไม่ชอบแดดทั้งวันนะคะ อาจจะให้โดนแดดครึ่งวันในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ย ก็จะมีร่มเงาบังให้นะคะ หรือว่าอาจจะปลูกใต้ต้นไม้ที่แดดส่องถึง แต่โหระพาแม้ว่าไม่ชอบแดดจัดแต่โหระพาก็ยังต้องการแดดอยู่นะคะ โหระพาจะเป็นผักที่ชอบฝนมากนะคะ ถ้าฝนตกชุกๆเนี่ย โหระพาจะงามมากเลยค่ะ กระถางโหระพาไม่ต้องหลบฝนนะคะ เพราะว่าโหระพาชอบฝน หากวันไหนฝนไม่ตกก็ต้องรดน้ำให้โหระพาทุกวันค่ะ การให้ปุ๋ยทางดินนะคะ ขนาดกระถางหกนิ้วเนี่ยก็ให้ปุ๋ยครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะเป็นปุ๋ยหมักค่ะ เป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ ถ้า ท่านใดไม่มีปุ๋ยหมักก็ให้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ ให้ครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้ากระถางหกนิ้ว ถ้ากระถางแปดนิ้วขึ้นไปเนี่ย ก็ให้ครั้งละสองช้อนโต๊ะ แล้วก็เราก็ช่วงที่เราให้ปุ๋ยเราก็พรวนดินไปด้วยนะคะ หากว่าโหระพามีลักษณะใบหงิกงอแสดงว่ามีศัตรูพืชรบกวนนะคะ มีแมลงรบกวนเราก็ควรฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงหรือว่าฉีดพ่นด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สามวันต่อครั้ง อัตราส่วนในการใช้ น้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงนะคะ อัตราส่วนการใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้าถึงหก ลิตรค่ะ สำหรับปุ๋ยน้ำก็ลดด้วยจุลินทรีย์น้ำหมักปลาค่ะ ใช้ฉีดพ่นทางใบและรดราดทางดินนะคะ อัตราส่วนการใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร ใช้ทุกๆเจ็ดวันค่ะ จะทำให้ โหระพาของเรานั้นใบใหญ่ใบโตแล้วก็งามมากเลยค่ะ แล้วก็ปรับสภาพดินด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ การที่เราให้ปุ๋ยทางดินหรือว่า รดราดน้ำหมักต่างๆลงไปจะทำให้ดินเป็นกรดนะคะ เราควรปรับสภาพดินด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อัตราส่วนการใช้ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้าถึงหก ลิตร ใช้ทุกๆสามวันค่ะนอกจากนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังช่วยให้รากของโหระพาแข็งแรง แล้วก็ลำต้นแข็งแรง ช่วยให้โตเร็วก้าวกระโดดเป็นสามเท่า และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังช่วยย่อยธาตุอาหารในดินนะคะ ให้โหระพานำไปใช้ได้อย่างง่ายดาย ถ้าเรารดน้ำและปลูกไปนานๆนะคะ เพราะโหระพาเนี่ยมีอายุถ้าเราดูแลดีๆนะอายุเกือบหนึ่งปีเลยนะคะ มีอายุเป็นปีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าดินยุบแล้วก็รากลอยโคนต้นจะล้ม เราควรที่จะเติมดินลงไป ดินที่เติมก็เป็นดินปรุงปลูกที่เราใช้เพาะเมล็ดนั่นแหละค่ะ เติมลงไปนะคะ แล้วก็รดน้ำตาม ก็ยิ่งทำให้โหระพายิ่งโตแล้วก็งอกงามใบใหญ่ให้เราเก็บกินค่ะ โหระพาถ้าปลูกไปนานๆนะคะ ลำต้นจะสูง โอกาสโค่นล้มก็จะง่าย เราควรที่จะ แต่งให้โหระพาเป็นทรงพุ่มด้วยการเด็ดยอด ออกนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร เด็ดยอดออกเลยค่ะ แล้วเขาก็จะ เป็นพุ่มเตี้ย ทำให้โคนต้นไม่ล้ม เพราะว่ากระถางเล็กๆนะคะ กระถางแค่หกนิ้วเอง เราก็เด็ดยอดออก เดี๋ยวเขาก็จะแตกพุ่มแตกใบออกมาใหม่ค่ะ โหระพาเป็นผักที่ปลูกง่าย ควรที่จะปลูกไว้ประจำบ้านนะคะ ปลูกไว้ตรงระเบียงคอนโด ปลูกไว้ใต้ต้นไม้ที่มีแดดส่องถึง ก็ทำให้โหระพาโตได้แล้ว มาปลูกโหระพาประจำบ้านกันนะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ ก็จะมีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้น บำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เร่งโตลำต้นแข็งแรง แล้วก็ปรับสภาพดิน จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ กำจัดเชื้อรา แล้วก็ปรับสภาพดิน ทำให้ลำต้นแข็งแรง แล้วก็กิ่งพันธุ์มะตูมแขกนะคะ กิ่งพันธุ์ผักหวานบ้าน กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อผักกุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่ายโบราณค่ะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็นสิบสิบปีนะคะ เมล็ดผักสลัดกรีนโอ๊ค เรดโอ๊ค แล้วก็กิ่งพันธุ์ผักปลัง กิ่งพันธุ์ใบหูเสือ ต้นพันธุ์เตยหอม ต้นพันธุ์ข่าแดงค่ะ แล้วก็ต้นผัก เอ่อ กิ่งพันธุ์รางจืดนะคะ สนใจติดต่อมานะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า สี่ สาม หก ศูนย์ หนึ่ง หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แม่มะลิซ้อน underscore สองห้าหกห้า ค่ะ